ไม่มีใคร มาทำร้ายความดีเราได้เลย ความดีก็คือความดีดังเกลือรักษาความเค็ม ในท้องทะเลยังไงก็คงเป็นน้ำเค็มอยู่เช่นนั้น วันนี้นะคะ หลายๆคนอย่าไปย่อท้อเนาะบอกว่า สร้างตัวตนมาตั้งนานแล้ว ทำธุรกิจมาตั้งนานแล้ว ไม่เห็นลูกค้ามาสักที ร้านนี้ร้านนั้นทำไมยอดปังจังเลย วันนี้ถ้าคุณมีความดีและคลื่นพลังงานดีๆอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านั้นมันจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ คุณ ตั้งมั่นว่าจะเป็นคนดี สิ่งดีๆก็จะย้อนเข้ามาหาคุณ และเมื่อใดก็ตามที่คุณทำด้วยพลังงาน เปรียบเทียบเหมือนกับรถนะคะ ที่เราต้องการขับรถ เคลื่อนที่ไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทาง รถใช้สสารก็คือน้ำมันในการ ขับเคลื่อน แต่ถ้าวันนี้เราไม่มีสสารน้ำมันในการขับเคลื่อน เราใช้ตัวเราเป็นแรงขับเคลื่อนได้ไหมคะ ถึงจุดหมายไหมถึงอาจจะช้า เพราะมันไม่ได้มี passion เพราะมันไม่ได้มีพลังงาน น้ำมันคือสสารพลังงาน บวกกับตัวคุณที่มี passion ที่มีเป้าหมายในการวิ่งสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอดทนต่อความดี อดทนต่อขวากหนาม สิ่งเหล่านี้คุณจะได้รับอย่างแน่นอนค่ะ